วันนี้เราเพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่ของเราชื่อว่า Classic เก้าสิบเจ็ด นะคะพี่ๆ Classic เก้าสิบเจ็ด เนี่ยเขาเป็นกระเป๋าที่เป็น Move Bag ไอใช้คำนี้เลยละกันคอนเซปต์ของเขาเนาะใบเดียวเปลี่ยนลุคปรับสไตล์สะพายยังไงก็ไม่ซ้ำใครแน่นอนเพราะสะพายได้เนี่ยสี่แบบสี่สไตล์เลย อันแรกคือสะพายเป็นคาดเอวแบบนี้นะคะ สวยมากก็จะเป็นกระเป๋าที่คาดเอวแบบนี้ก็ได้ หรือสะพายคาดอกก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขายังมีสายสำหรับการ cross body ให้เราด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะก็เรียกว่าเปลี่ยนสไตล์ได้ตามใจเลยนะคะ ก็เป็นดีไซน์ที่มินิมอลเรียบเท่ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงด้วย เห็นเล็กแบบนี้แต่กระทัดรัด แล้วก็ใบเดียวจบแน่นอนนะคะ ใส่ของจำเป็นเนี่ยได้ครบครันเลย แล้วผ้าตัวนี้ก็จะเป็นผ้า deluxe ไนลอนนะคะ กันน้ำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้แล้วก็สีชัดด้วยทีนี้เดี๋ยวให้ดูช่องนิดนึงนะคะ ด้านหน้าเราสามารถทำเป็นโซน cosmetic ได้เลย เพราะว่ามีช่องสำหรับใส่ลิปสติกนะคะ ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ mouth spray ใส่ได้ สาม แท่งเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับการใส่ตลับแป้งตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีนะคะ ตรงนี้พอเปิดมาปุ๊บนะคะ พี่ๆช่องด้านในเนี่ยอลังการมาก เพราะเห็นแบบนี้มันดูเหมือนไม่มีอะไรเนาะ แต่เขาซ่อนตรงโซนโซนที่เป็นแบบโซนสำหรับใส่เขาเรียกว่าเป็นแบบเหมือนเป็นกระเป๋าสตางค์อะค่ะ เอาไว้ในนี้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวไอให้ดูช่องนิดนึงเนาะ ฝั่งนี้จะมีช่องสองช่องใส่พวกสมุดบัญชีธนาคารพาสปอร์ตได้ด้วยนะคะ หรือใส่แบงก์ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เขาทำช่องใส่บัตรมาให้เราจุกๆ แปด ช่อง แปลว่าใส่บัตรได้แนวตั้งแนวนอน ยี่สิบ ใบบวกๆ คือใส่ไปเลยนะคะ อันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยอยู่ใน Zip Safety นะคะ ที่เป็น subset ของช่องหลักอีกทีหนึ่งตัวนี้พีคมาก แล้วก็ข้างในตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์อีก สอง ฝั่งเลย แล้วก็มีสายคล้องกุญแจตรงกลางใส่โทรศัพท์มือถือใส่ power bank ได้อีกด้วยนะคะ ตอนนี้ทายเลขยังทันนะคะ ลูกค้าเนาะก็ให้ดูเนาะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าด้านรุ่นนี้เนี่ยเขาทำมา slim มากนะคะ น้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม จะไม่มีช่องด้านหลัง เพราะว่าช่องด้านหลังเนี่ยเรามีการเย็บตัวนี้ให้ลูกค้าสามารถสอดสายนะคะ ที่เป็นคาดอกได้และในทุกๆออเดอร์นะคะ พี่ๆก็จะได้รับสาย cross body แถมไปด้วย อุ้ยขอโทษค่ะ ได้รับสาย cross body แบบนี้แถมไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสะพายได้หลายแบบหลายสไตล์ มีสีอะไรบ้างเดี๋ยวไอขออยากให้ดูเนาะนะคะ สีนี้สีแรกเลยนะคะ ที่ไอถืออยู่ตัวนี้นะคะ เรียกว่าสี Mocha Mousse เนาะ ก็จะเป็นสาว soft สาวละมุนที่เราต้องการความนุ่มนวลเป็นพิเศษ ตัวนี้จะสวยมากๆนะคะ ถัดมาเลยค่ะ สีนี้คือ Basil นะคะ Basil จะมีความสุขุม มีเสน่ห์ทันสมัยนะคะ ตัวนี้เนาะ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ก็คือ เก้าสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไอให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพู rosewood สาวหวานมั่นใจสดใสนะคะ ใครที่ชอบสีประมาณนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะคะ รุ่นนี้สีนี้ชื่อว่า Light Gray นะคะ Light Gray ก็คือดีงามมากๆนะคะเนาะเอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีนะคะเป็นอีกอันนึงที่ไอซ์สะพายอยู่ตัวนี้เนาะเป็น Classic Bag match ง่ายใช้ได้ทุกวัน เวลาเราสะพายเป็นแบบว่าคาดเอวอะสวยมาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะพี่ๆว่าเดี๋ยวเราน้ำหนักเยอะเราจะสะพายได้หรือเปล่าเนาะสำหรับรุ่นนี้น้ำหนักเยอะก็สะพายได้ เพราะว่าเราทำมานะคะเอวเนี่ยพี่ๆสามารถใส่ได้กว้างสุดก็คืออยู่ที่ถ้าเราเอวไม่เกิน ห้าสิบสอง นิ้วนะคะ ยังไงปรับได้แล้วก็เราตัวต่อบางคนตัวท้วมหน่อยก็สามารถใส่ได้แน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะราคาเปิดตัววันนี้คือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี วี ไอ พี มีการลดเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ๆรีบจัดกันเลย เพราะว่าใบนี้เนี่ยเหมาะกับทั้งสายกีฬาเนาะหากระเป๋าสำหรับไปวิ่งมาราธอนก็ดี ไปออกกำลังกายก็ดี หากระเป๋าสำหรับวันไปเที่ยวที่เราต้องการความทะมัดทะแมงก็ดีนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าสะพายยังไงเราไม่ซ้ำใครแน่นอน แล้วก็บางวันเนี่ยที่เราอยากจะได้เป็น crossbody นะคะ เราแค่เปลี่ยนสายเนาะก็จะได้กระเป๋าไซส์ S ที่เป็น crossbody มาอีกหนึ่งใบที่พกของครบได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆเนาะแล้วเขาก็ทำดีไซน์มาค่อนข้างแบบดูสิ ไอซ์สะพายแล้วก็แบบดูไม่เป็นภาระตัวเองสุดๆเลยตัวนี้นะคะ ก็ดีงามมากๆ ดังนั้นเนี่ยต้องรีบจัดเลยอันนี้คือ เก้าสิบเจ็ด นะคะพี่ๆเนาะ